Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ได้ยังแป๊บนึงค่ะไลฟ์ยังไม่เสร็จได้ปะ โอเค อ่ะเริ่มเนาะ อ่ะโอเคเริ่มนะโอเคค่ะอ่ะ อ่าโอเค อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ช่วงนี้เราก็คือไปไหนห้างแตก
ครับผม
โอ้โหคนมาถล่มทลายมากเลยเออยังไงสิ
อืม
ครับผม ยังไง
ยังไงสิยังไงสิ
คุณเปิดก่อนเลยพี่เก่งเปิดก่อนเลยครับ
<laughs> เออแต่ ทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ ใช
พี่เก่งต้องชินแล้วนะ
่ ครับ
ชินหรือยัง
จริงๆจริงๆถามว่าห้างแตกไหมก็จริงๆยังไม่ได้แบบไปเห็นกับตาเหมือนกันนะแต่ล่าสุดเพิ่งไปขอนแก่นมาครับ ใช่ไปที่
ใช่เหมือนกัน
ทางแบบทาง vivo จัดงานที่ขอนแก่นฮะก็ไปเจอแบบ พี่น้องชาวขอนแก่นมาเป็น
บึงสีฐาน
ใช่บึงสีฐานเป็นจังหวัดแรกในภาคอีสานที่ ได้ไปเลยเพราะว่าหลังจากซีรีส์ on อ่ะเราก็ไม่ได้แบบไปภาคอีสานเลย ใช่ขอนแก่นเป็นจังหวัดแรกที่เราไปเลยฮะใช่
เมื่อวานเห็นว่าคนแทบจะโอ้โหจะลงแม่น้ำกันแล้วคนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากครับ ใช
ป่กติคู่อื่นเขาอาจจะใช้คำว่าห้างแตกอะไรเงี้ยเก่งน้ำปิงอาจจะใช้แบบบึงแตก
เออเขาเราเป็น
บึ้มโบ้มบ้ามอะไรเงี้ย คือเป็นไปได้หมดแต่ว่าเป็นอะไรใหม่ๆมากจริงๆคนแบบ
ครับ อะไรใหม่ๆใช่แบบโอ้โห ผมไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนเท่าที่แบบ
ใช่
เก่งน้ำปิงทำงานด้วยกันมาใช่
มีบางคนมาจากเวียงจันทร์อะไรเงี้ยมีบางคนแบบขับรถมาจาก
ใช่มาจากเวียงจันทน์นั่งรถจากเวียงจันทน์มาอะไรแบบนี้
บ้านใกล้เรือนเคียงใช่ครับ
ใช่
ดีใจมากที่แบบตอนนี้เราเหมือนแบบว่าไปที่ไหนก็มีกำลังใจ
ครับ
support เยอะอะมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วครับที่เราแบบเกินความคาดหวังไปมากแล้วครับ
ใช่
เออปลื้มนะถือว่านี่ก็คือเหมือนซีรีส์เพิ่งจะจบไปแต่ว่ากระแสเราก็ไม่แบบไม่หายไปเลยมีแต่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ปลื้มแล้วก็ดีใจฮะดีใจที่มีพี่ๆ support มากขึ้นคือ เมื่อวานนะไม่รู้ว่าการที่แบบถูกรักและ support แบบเยอะขนาดนี้มันทำให้เรา มีไฟในการทำงานแบบขึ้นแบบร้อยเท่าพันเท่าเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันสนุกมากๆถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่รู้สึกว่า moment เมื่อวานเป็น moment ที่แบบดีใจดีใจแล้วแบบหายเหนื่อยเลย
เขาดีใจจริงๆนะ
ครับ
เขาแบบว่าโหถึงกรุงเทพแล้วโห
ใช
แล้วคนมาเยอะไม่พอแล้วคนแบบส่งกำลังใจในแท็กเย่อะอีก
่ ใช ในแท็กแบบ
อะไรอีกอะไรคือเขาตื่นเต้นอ่ะ
ทำลายสถิติมากเมื่อวานในแท็กแบบโอ้โหขอบคุณขอบคุณพี่ๆทางบ้านทั้งหน้างานแล้วก็ทางบ้านด้วยครับ
คุณเหมือนกันครับ
เราเป็นสายทำลายสถิติทำลายเทรนด์มากเลยนะเออยังไงสิ
ครับ
จริงๆก็ น้ำมิงว่าส่วนหนึ่งเลยคือเราค่อนข้างเป็นคู่ที่ มีความตลกเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะ
อ๋อไม่ได้ขายหล่อเหรอขายสวยเหรอ
เออ
ไม่ค่อยครับ
อ่
แต่ภาพออกมา
พอเป็น
า
สวยนะ
ฮะอะไรนะครับ
ภาพออกมาเป็นขายหล่อขายสวยไงดูเราหล่อสวยไงเอ่อ
ไม ขายตลก
ขายตลก
ไปซะส่วนมากมันก็เลยมีอะไรให้แซวเยอะหรือเปล่าอันนี้เราก็ตั้งสมมติฐาน
เอ อ <laughs>
ว่าเช่นเราเดินเดินไปเนี่ยมันก็ดูแบบ ดูแซวดูเป็นมีมได้แล้วหรือเปล่าก็เลยแบบเยอะหน่อยก็ดีใจครับที่แบบมันบรรยากาศมันน่ารักเนาะมันในส่องในแท็กคือมันมีอะไรที่มันมากกว่าแค่แบบความที่เราต้องไปทำงานอะแต่มันคือ
อืมอืมอืม มันน่ารักมาก ครับ
moment ณ moment นั้นที่คนมาแชร์ว่าเฮ้ยเห็นกับตาเนื้อนะ
ครับ
เออ
เฮ้ยน้องยังไม่ลอยกระทงจริงเพราะมีตำนานนี้อย่าลอยนะจ๊ะอะไรเนี้ยคือมันเหมือ่นแบบเพื่อนพี่น้องมาแบบอยู่ด้วยกันเราก็แบบแซวเล่นกันอะไรเงี้ยมันแบบอบอุ่นดีครับ
ใช
เหมือนแฟนคลับชอบวาทศิลป์น้ำปิงกันมากว่าเวลาแบบว่าคุณเล่นอะไรหรือเอาเขาเรียกว่าคำไวรัลอะไรมาแล้วมันแบบเราคิดได้
ครับ
ยังไงซิ
อาจจะเป็นที่ตัวศิลปินอาจจะหล่อหลอมแฟนคลับบ้างแต่แฟนคลับก็หล่อหลอมศิลปินด้วยเพราะว่าเราก็หล่อหลอมกันไปกันมาเพราะเราก็มีแอบส่องบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ เราอยากให้บรรยากาศมันชิลๆแหละครับในวันที่เราต้องทางการแบบนี้เราทำได้แต่ในวันที่เราต้องชิลๆเหมือนอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เราสนิทอ่ะมันพูดอะไรก็ได้แล้วเราสบายใจแบบนั้นเราเลยพูดไป
ครับ
อย่างเช่นล่าสุดเขาสบายใจกับเก่งน้ำปิงกับน้ำปิงมากช่วยน้ำปิงแบบ ช่วยให้ทุกคนโหวตน้ำปิง
โอ้
แล้วโทรไปขอวัวจากที่บ้านมาแจก
อ๋อคุณนัดรับสยามใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าถ้าได้เนี่ยนัดรับสยามได้ไหม
เออ <laughs>
พี่เบ้า
ถ้าเขาเอามาหนูไปรับไหม
นัดรับวัวสยาม
เออ
ได้เลยทางออกซีบีเทสยาม แต่ว่าก็อะไรใหม่ๆมากเลยครับคือเราไม่รู้ว่าเราไปสนิทกันขนาดนั้น
ใช่ อืม
ได้ยังไงแต่ก็ดีใจที่สนิทกันมากถึงขนาดที่แบบ
คุณอ่านคุณนึกขำไหลโยกกันบ้างไหม
ขำ
ขำ
ตอนที่มีคนแปะรูปเอาวัวนั่งในรถมาแล้วมีขำประมาณ3 วันพี่เก่งก็ขำแบบคิดได้ไงอ่ะ
เขาเพิ่งโพสต์ลูกเขาเพิ่งโพสต์3 วัน
คือมันเกินไปมาก
เออ
พี่เก่งเวลาแบบว่าน้ำปิงโพสอะไรพี่เก่งมีแบบว่าสะกิดถามนะปิงปิงอันนี้คืออะไรเรายังงงอยู่
ก็บางอันก็มีงงบ้างล่าสุดส่งที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์อ่ะส่งเป็นบทความอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเก่ง
เฮ้ย
ก็ไม่เข้าใจ ใช่ บอกว่าไงนะล่าสุดอะที่อะไรนะครับ
ก็ไม่โอเคอ่ะจะต้องให้รู้สึกยังไงแต่มันไม่ใช่บทค่วามนะคุณมันคือบทตำนาน
เออ ใช
iconic legendary ของพี่ลูกเกดเมทินี
อ่า หมายถึงว่าเป็นบทสนทนาใช่ไหม
ใช่
ครับ
เขายังงงอยู่เลยว่าชุดเขาเป็นอะไร
ยังไม่รู้จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้แต่บางทีเวลาเราเขินเราก็จะมีแบบตอบอะไรไปเรื่อยบ้าง
ครับ
จริงๆก็คือเขิน
คือรู้แหละว่ามันน่าจะเป็นบทความจากบทสนทนา
มันเป็นสารคดีพี่เอาจริงๆเฉลยเลย
เออสารคดีนั่นแหละจากสารคดีไหนสารคดีหนึ่งแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันหมายความว่ายังไงมันต้องเล่นในสถานการณ์ไหนอะไรแบบเนี้ยใช่
แล้วพอน้องอธิบายเข้าใจเลยไหม
ก็ยังไม่เข้าใจครับผม
อาจจะลึกลึกไปสำหรับเรา
อาจจะลึกไปลึกไปครับเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์
อาจจะด้วยที่มันยกมาจากบทความทางวิชาการ
ใช่ ใช่
ใช่
ก็เป็นไปได้
ซึ่งมัน
ครับ
ก็เป็น
เข้าใจยากอยู่แล้วด้วยตัวเนื้อหาอะไรเงี้ย
ซึ่งแหล่งอ้างอิงมาจากด็อกเตอร์อะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ค่อยอ่านหนังสืออะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจ
นี่ไงเดี๋ยวเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนน้องจะมีมาอีกเรื่อยๆอ่ะล่าสุด
ครับครับเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆฮะ
Survivor
ครับ
ครับพัชช
ค่ะเป็นยังไงคะ
ี
โอ้โห
ได้ดูกันหรือยังครับ
ได้ดูกันแล้วยังฮะ
ดูแล้วดูแล้วพี่ดูแล้ว
ดูแล้วเหรอ
เรียกได้ว่าเป็นความท้าทายใหม่ของดูมันดิฮะใช่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ดูมันดิ กล้าที่จะพยายามไปแตะในเรื่องของ ซอมบี้แล้วก็เป็นในเรื่องของแบบดราม่าซะส่วนใหญ่อาจจะมี comedy มาเล็กน้อยอะไรแบบนี้ใช่เป็นการทุ่มทุนเป็นความท้าทายใหม่ของดูมันดิ แล้วก็พวกเรานักแสดงรวมถึงพี่ออฟเหมือนกัน
หลายๆคนแอบลุ้นว่าเอ๊ะสองคนนี้ออกมาพอจุใจหรือยังซีซั่น2ไหมนะซีซั่น2ไหมนะ
<laughs>
มันจะมีอีกไหมนะ
เออ
ครับ
ต้องถามว่าคนไทยชอบดูคนเต้นลีดหรือเปล่า
เออ
คนไทยไม่ชอบแต่ซอมบี้อาจจะชอบ
นี่ว่าคนไทยชอบลีดนะ
ถ้าอยากดูเต้นลีดอีก
เออ
ก็ฝาก support
หรือจะจัดตอนนี้เลยคะสักท่า
อ่ะพี่เก่งซ้อมมาแล้ว
เออ
เออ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  ปงปลงปงชึงอ่ะปงปงงามปงปงชึง ไม่มีใครห้ามเราเลยเหรอครับ
เราต้องเข้าร่วมไงเราเข้าร่วม
เออเราร่วม
อ๋อ
เข้าร่วม
ไปด้วย
โอเคโอเค
เข้าร่วม
เราก็ทุกคนก็คือแบบว่าเออ ก็ทำได้
ครับ
ครับ
ก็ทำได้ก็อาจจะรอลุ้น
ได้
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้น
จะมีหรือเปล่าซีซั่น2ก็แท็กไปถามพี่ออฟได้ฮะใช่
เออเออ
อ่ะพี่ว่ามีไหมคะพี่ว่ามีไหม
พี่ออฟหนีแล้วฮะ
แต่จริงๆเราอยากมีไหม
<laughs> ครับ
เออถ้าถามตัวเราเราอยากมีไหมซีซั่นสอง
จริงๆเก่งอยากให้มีนะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ตอนที่ดูอะรู้สึกว่าเป็นความท้าทายที่ ทำให้รู้ว่าดูมันดิก็ทำได้ซีรีส์ ที่เป็นซีรีส์สาย mass อะไรแบบนี้ฮะใช่
เรายังวิ่งไม่หนำใจ
ก็ ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ support กันฮะใช่ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ เว้ยแบบก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวของดูมันดิเหมือนกัน
แต่เรารอลุ้นฉีกับใครนะ
พัดฮะ
พาฉีกับ
ครับ
ถ้าซีซั่นสองเราอยากให้ไปในโทนไหนหรือเริ่มนำเสนอ
ซีซั่น2เหรอฮะก็ พัชฉีอาจจะจาก lead มาเป็น นักแสดงดารา influ ก็ได้
แสดงอี
เดี๋ยวคนรู้นะว่าไม่ตาย
ครับ
หรืออาจจะฟื้น
มันก็อาจจะเป็นไปได้
อาจจะตายไปหรืออาจจะไม่ตายหรืออาจจะฟื้นมาใหม่
<laughs>
ไม่แน่จะตื่นขึ้นมาเจอพ่อครูถอดจิตมาหรือเปล่า
เออ ใช่
ก็เป็นได้ก็
ไม่มีความจริงอะไร
เออ
ไม่มีอะไร
เลย
ไม่มีความจริงอะไรเลย
ทั้งสิ้น ช่วงนี้เรา
ครับ
ถือว่ายังงานฉ่ำๆอยู่แล้วสุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ สุขภาพโอเคฮะช่วงนี้รู้สึกว่าได้กลับมาใน routine เดิมแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนเราลุยถ่ายซีรีส์บวกกับเราทำงานไปด้วยอะไรแบบเนี้ยช่วงนี้เราก็ ทำงานเต็มที่เลยฮะใช่ก็ balance เรื่องแบบเรื่องกินเรื่องนอนได้ใช่ครับ
แล้วน้ำปิงก็โอเคใช่ไหมคะสุขภาพ
ครับ
เออ
ตอนนี้
สุขภาพคือก็ประมาณนี้แหละครับเรื่อยๆใช่ทรง
ครับทรงทรง ทรงทรง
ทรงทรงทรงสออะไรว่าไป
เออเออเออ
เอ้ยไม่ใช่พูดไปเรื่อยโอ้ยอะไรอีกเนี่ยแพ้เสียงในหัวไม่แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้คือทางร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ทางใจเนี่ยคือเราก็พอจะรู้วิธีในการจะฮีลลิ่งแล้วก็มีขอพลังจากเขาบ้างเติม
ครับ
เติมพุงเติมพุง
เจงบ้างเติมผงบ้าง
อ่า
ยังไงบ้างเออ
มีบ้าง
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แบบ
ในเวลาที่เขาอยากปลุกพลัง
hardcore ขึ้นแบบสู้สู้สู้หน่อยอะไรแบบเนี้ยใช่
เหตุการณ์สมมุ
ฮะ
มา
ติทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยมากเหนื่อยมากๆแล้วน้ำปิงเดินเดินขึ้นบันไดมาหาพี่เก่ง
อ่าเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก อุ้ย อ่า
ความใจมา
อ๋อพี่เก่ง
เป็นไรอ่ะดูเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย คือ
ทำงานมาเหนื่อยมากเลยอ่ะ
อีกนิดเดียวสู้
ได้ไหม
สู้สู้สู้ทำได้นี่
นี่ฉี่แล้วตอนนั้นน้ำปิงยังไง
ครับ
มันฟื้น
ฟื้น
ชีวิตมันกระทุ่มกระทวย
ใช่
มีพลังไปต่อเพราะว่าพี่เราปลุกใจเราแล้วไงสู้สู้เว้ย
ครับ
ไปครับปิง
จริงๆอันนี้ก็คือทีเด็ดมากกว่าเติมปุ๋ย
ครับ
ทีเด็ดก็มี
แต่ช่วงนี้จะเป็นเก่งมากกว่าช่วงนี้เก่งจะงอแง
ทำไมอะคะ
เออ
เอออ่ะให้กำลังใจหน่อยสิงอแง
ฮะ
ยังไง
ยังไงอะ
ช่วงนี้ก็แบบเบะปากอย่างเดียวเลยมันไม่ไหวแล้ว
เราก็มาเลยแล้วก็เดินมาเลยแล้วก็ ไปเว้ยพี่ กัลยาณโมไป อะไรไปอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ประมาณนี้
โบได้เหรอโบได้เหรอ
อะไรนะครับ
อันนี้คือ คำไหลสั่นของจริง
ครับ
โอเคอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามค่ะ
ครับ ก็ยังไงขอฝากโปรเจกต์นะครับกับทาง WeTV นะครับ Magic Lover นะครับเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงมาทำในโปรเจกต์นี้นะครับมี อีก2คู่นะครับโทมัสก้องจิมมี่โอมนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับรวมถึงพวกเราเก่งน้ำปิงด้วยนะครับ
นะครับ ฝากด้วยครับ
รับปิงเพื่อเหรอ
พี่เก่งภาพรวมให้แล้วครับ
แกน้ำปิงกล้อง
โอเคครับ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยนะคะ
กราบขออภัยที่ไม่คิดว่าน้องจะพูดตามพี่
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอท่าแบบสู้ไว้ได้ไหม ไปเว้ยไป พี่อยากให้กำลังใจตัวเองตอนเนี้ย
สู้นะอีกนิดเดียว
ต้องงานต้องงาน
เก่งน้ำปิงค่ะพี่
<laughs>